พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ขึ้นพาดหัวว่าแจกเงินเฟส3ว้าวครับ ทำไมถึงว้าว ว้าวคือไม่ได้เงินไง รัฐบาลตูดขาด คือตอนนี้เขาวิ่งกู้5แสนล้านไม่มีใครให้ เครดิตไม่ดีแล้ว นี่คือข่าวทะลุไมค์วันนี้ศุกร์ที่9พฤษภาคมเอาอย่างนี้ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันล้มเหลว จนทำให้รัฐบาลนี้ เสมือนว่าโยนผ้าขาวยอมแพ้ วันก่อนเนี่ยนะ สำนักงานสถิติแห่งชาติเขาไปทำโพล ว่าประชาชนยังพอใจหรือไม่ แต่จะกล้ายอมรับความจริงไหมล่ะ เสียงประชาชนเนี่ยคนทำมาหากินที่ไม่ใช่หัวคะแนนของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย หลายคน ออกมาให้ความเห็นว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว แย่แล้ว รัฐบาลตูดขาดแต่ประชาชนนะมันขาดยิ่งกว่านั้นอีก การทำมาค้าขายมันจะตายอยู่แล้ว มันจะตายอยู่แล้วแต่ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะฟื้นเศรษฐกิจให้ชาวบ้านมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันอย่างที่หาเสียงเอาไว้ ล่าสุด เมื่อวันที่6พฤษภาคม เมื่อวันที่6พฤษภาคมเมื่อไม่กี่วันมานี้ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธาร เขาก็ประชุมเรื่องโครงการแจกเงิน 10,000 เฟส 3ไอ้เฟส 3เนี่ยคนที่จะได้ตังก็คืออายุ 16-20 ปี จะมีประมาณสัก 2,700,000 คน และจะใช้เงินประมาณ เท่าไหร่ครับ 27,000 ล้านบาท 27,000 ล้านบาท เวลานี้รัฐบาล ยังนิ่งเฉย ไม่กล้าเอาเข้าไป ในวาระการประชุมของคณะรัฐมนตรี คือรู้อยู่แก่ใจไม่มีเงินให้ไง เอาเข้าไปก็เสียเวลาเปล่าประชุมก็แค่นั้นแหละ ทีนี้ทำไมล่ะ สาเหตุที่ยังไม่เอาเรื่องนี้เข้าไปที่ประชุมครม. บอกว่าในส่วนของการรวบรวมความคิดเห็น เพราะมีเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนี่เขาอ้างงี้นะ ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทย ก็มีความเห็น บอกว่า ก็รับฟังอยู่แล้วรับฟัง สองหน่วยงานได้รับฟังอยู่แล้ว จะไปคัดค้านก็ไม่กล้าคัดค้านไง แต่เอาเป็นว่าไม่มีเงิน แต่เขาก็ยังยืนยันว่ายังไม่ได้มีมติยกเลิกนะโครงการนี้เขายังยืนยันนั่งยันนอนยันอย่างนี้ เพียงแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวรับฟังความคิดเห็นก่อน ก็ใครไม่เอาละเงิน คุณไปฟังความคิดเห็นคน ถ้าอายุ16ถึง20เขาบอกเอาแต่ถ้าอายุเกิน20เขาบอกไม่เอาก็มันไม่ได้ใช่อายุเกิน20คุณต้องไปฟังความคิดเห็นอายุ16ถึง20ปีว่าเขาเอาไหม ร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่เอาทั้งนั้นแหละครับ ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปหาเรื่องฟัง ไม่ต้องไปโกหกประชาชน นะไม่ต้องไปฟังให้ครบถ้วนหรอก ใครก็เอาทั้งนั้นแหละ นอกจากอายุเกิน20เท่านั้นแหละ นะที่เขาไม่ได้ผลประโยชน์เขาก็บอกไม่แจกไม่เอานอกจากลูกหลานเขาเนี่ยเอาแจกเถอะแจกเถอะลูกหลานจะได้ตังค์ แล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหน ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะได้อะไรไหมมันจะได้ประโยชน์ กับคนทั้งประเทศหรือได้ประโยชน์กับคนแค่2,700,000 คน ไหนอธิบายมาสิ เวลานี้บ้านเมืองเนี่ย หลายคนก็บอกมันแย่แล้วไง มันแย่แล้ว หลายคนออกมาคัดค้านไอ้เรื่องเงินแจกตั้งแต่เฟสแรกแล้ว มีนักเศรษฐศาสตร์มีครูบาอาจารย์อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐองค์กรอิสระ อย่างเช่นสภาพัฒน์ปปช.แบงก์ชาติอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะมีคนออกมาตักเตือนออกมาเตือนขนาดไหนยังไง เพราะเขามีข้อมูลมีเหตุผล ซึ่งเป็นข้อมูลและเหตุผล ที่ฟังได้ชัดเจนครับ ว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้ นำพา กับบ้านเมืองนี้ กลับเดินหน้าไอ้โครงการลุยไฟอันเนี้ยอย่างเต็มที่ทั้งที่มันลุยไปไม่ได้ ซึ่งบทพิสูจน์ที่ว่านั้นไม่ได้ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่คุยโม้โอ้อวดไว้ เมื่อเช้านี้เช้ามืดผมนั่งอ่าน รายงานของแบงก์โลกธนาคารโลก เขาติดตามเศรษฐกิจไทยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ธนาคารโลกบอกว่าโครงการแจกเงินหมื่นเฟสหนึ่งเนี่ยไอ้เฟสที่แล้วนะเฟสหนึ่งนะ ใช้เงินไป 145,000 ล้านบาท คิดเป็น 8% ของ GDP ของไทยไม่ใช่น้อยเลย แต่ผลงานการแจกเงินของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลชุดนี้ กลับกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียง 0.3% เท่านั้น ฉะนั้นการที่นายกรัฐมนตรีออกมาอธิบายความ เหตุผลของการไม่นำโครงการแจกเงินหมื่นเฟส 3เข้าไปสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็อ้างว่าต้องฟังความเห็นของหน่วยงานต่างๆอย่างรอบด้าน อันนี้แหละครับ มันเป็นลางบอกเหตุว่าไอ้โครงการนี้น่าจะไปต่อลำบากนะพี่น้องทั้งหลาย น่าจะไปต่อลำบาก และชัดเจนครับ ว่ารัฐบาลแพทองธารนี่หมดน้ำยา ไม่รู้จะดิ้นรนเอาเงินจากที่ไหน ไปวิ่งกู้เงิน500,000 ล้านบาทก็ไม่มีใครเขาให้ยังกู้ไม่ได้หาไม่ได้ ผมว่างานนี้ส่อที่จะโยนผ้าขาวยอมแพ้ โยนผ้าขาวยอมแพ้ คือวันนี้ ประเทศเราอาการหนัก ผมไม่ได้พูดให้กลัว ไม่ได้พูดให้กลัว ไปดูสิ สินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดหอมแดงหอมใหญ่กระเทียมมันสำปะหลังข้าว แม้กระทั่งแตงโมเนี่ย ขายกิโลละบาทยังไม่มีใครซื้อเลย มะม่วงปีนี้ออกเยอะ หลายคนประชดเอาไปโยนทิ้งข้างถนน มันสำปะหลัง มันอยู่ได้ยังไงอ่ะ กิโลละ90 สตางค์ อยู่ได้ยังไง ตันหนึ่งใช้เนื้อที่ในการปลูกประมาณ3 ไร่ ลงทุนไร่ละประมาณสัก1,000 กว่าบาทลงทุน 3,000 บาทตันหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทแต่ขายได้แค่900 บาท เขาจะอยู่ได้ยังไง ผมอ้างอิงสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตร ว่ามันสำปะหลังที่นำเข้าและส่งออกเนี่ย เขานำเข้าจากต่างประเทศเท่าไหร่และส่งออกเท่าไหร่ นี่อ้างอิงเศรษฐกิจการเกษตรของกระทรวงเกษตรเลยนะครับ ตอนนี้เขานำเข้ามานะเขานำเข้ามานะ 688,822 ตัน เกือบ 700,000 ตัน นำเข้าจากลาวจากกัมพูชา จาก ในหลายประเทศอย่างเวียดนามอะไรเนี่ย นะ นำเข้ามาประมาณเกือบเท่าไหร่ 700,000 เกือบ 700,000 ตัน นะนำเข้ามานะ แต่เรามีมันสำปะหลังของชาวไร่อยู่แล้ว เราส่งออกต่างประเทศได้แค่ประมาณ 576,459 ตัน เราส่งออกน้อย เมื่อส่งออกน้อยเนี่ยแน่นอน เรายังมีมันสำปะหลังเหลืออยู่ แล้วมึงเสือกให้นำเข้ามาทำไม ก็เอามันสำปะหลังที่เหลือเนี่ยขายพ่อค้าคนกลางไปมันจะได้ราคามากกว่า90 ตังค์ มากกว่าบาท50 สตางค์ คือต้องให้อยู่ได้ประมาณกิโลละ2 บาทมันพอจะอยู่ได้ แต่นี่คือความ บกพร่องผมไม่อยากใช้คำว่าโง่เง่าเต่าตุน เป็นความบกพร่องครับ ไม่รู้เอาอะไรคิดเอาสะดือคิดหรืออะไรคิด มาล้างผลาญกันอย่างนี้ไม่เห็นใจพี่น้องประชาชนไม่เห็นใจชาวรากหญ้าไม่เห็นใจคนที่ทำมาหากินเกษตรกรเลย เงินที่จะหาเข้ามาก็ไม่มีนักลงทุนที่จะเข้ามาก็ไม่มี ตั้งแต่เศรษฐาเป็นนายกมาถึงแพทองธาร ออกไปต่างประเทศยังก็ว่าเล่นเหมาเครื่องบินไปบอกว่าไปหากลุ่มทุน ปรากฏว่าไอ้ที่ไปหากลุ่มทุนน่ะ เมื่อเดือนที่แล้วกลุ่มทุนเขาบินข้ามหัวประเทศไทยไปลงทุนที่เวียดนาม เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ถึง64บริษัท บินข้ามหัว ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกา64บริษัท บินข้ามหัวไปลงทุนที่ประเทศเวียดนามเว้ย นะแล้วเวลานี้ จะเอาเงินจากที่ไหนนะ การส่งออกเจ๊งบงการท่องเที่ยวเจ๊งบง เงินทุนสำรองอยู่ในคลังหลวงเนี่ย ประมาณ 8.49 ล้านล้านบาท ทองคำ มีอยู่ประมาณ 494,783 ล้านบาท เราเป็นอันดับ2ของอาเซียนนะ แต่นับวันในวันข้างหน้าก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลย ถ้าปล่อยให้ประเทศยังอยู่อย่างนี้ จะไม่เหลืออะไรเลยครับ ฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้คือบีบให้จนแล้วแจกไง กดให้โง่แล้วปกครอง กดให้โง่แล้วปกครองปล่อยให้ป่วยแล้วรักษาภาษีที่ได้มาเนี่ย รีดเขามาเนี่ยสร้างบุญคุณ นี่ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้นะ ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้ คือเวลาเนี้ย ถ้ากู้มาอีก500,000 ล้านบาทเนี่ย แนวโน้ม ในวันนี้ เยาวชนที่เรียนจบมาเนี่ย ปริญญาตรีเนี่ย ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ว่างงานถึง70เกือบ 80% ของนักเรียนที่จบมาจบปริญญาตรีนะ ว่างงานเกือบ 80% นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นไหนจะเป็นพี่ป้าน้าอาที่ถูก ปลดออกจากโรงงานต่างๆนะโรงงานต่างๆที่ย้ายไปอยู่เวียดนามย้ายไปอยู่มาเลเซียย้ายไปอยู่อินโดนีเซียเนี่ย หลายพันโรงงานนะครับ หลายพันโรงงานที่เขาอยู่ไม่ได้ เขาอยู่ไม่ได้ สาเหตุที่อยู่ไม่ได้เนี่ย มันหลายอย่างที่รัฐบาลไม่ได้สนใจการลงทุนไม่ได้สนใจโรงงาน เมื่อมันอยู่ไม่ได้เขาก็เก็บภาษีไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาบริหาร ตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจคือรัฐประหารปี 2557 ที่ยึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ หนี้สินครัวเรือนไทยนี่ประมาณ 60.3% ของ GDP นะ แต่ปีนี้หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันพุ่งทะยานไปถึง 92-93% สมมุติว่าเรามีเงินเดือนเนี่ย 10,000 บาท เราต้องใช้หนี้เขาไปถึง 9,300 บาท เหลือเงินอีก700 บาทคุณจะพอกินไหม นี่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ง่ายๆมันพุ่งทะยานไปถึง 93% สูงที่สุดในประเทศระดับเดียวกันในเอเชียล่ะสูงที่สุด ผมนั่งอ่านข่าวแล้วผมก็ใจหาย ให้ท่านฟังผมไว้ ฟังไว้ เป็นการประดับความรู้ ว่าสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยเขาสำรวจ คนไทยเนี่ยยากจนกว่าทุกประเทศในอาเซียน ผมฟังแล้วตกใจเฮ้ยไม่น่าเชื่อเว้ย ถามว่ายังไงนะบุรวีพูดอีกทีสิ เขาบอกว่ายากจนกว่าพม่า ยากจนกว่าสปป.ลาว ยากจนกว่ากัมพูชา เฮ้ยไม่น่าเชื่อ แต่เราก็มาดูเหตุผล ว่าการจัดทำดัชนีความยากจนของ UN หรือสหประชาชาติเนี่ย เขาไม่ได้วัดกันที่เงินอย่างเดียว เขาวัดกันที่อะไรครับ วัดกันที่ระบบสาธารณสุข วัดกันที่การศึกษา ซึ่งเวลานี้ในประเทศไทยมีเด็ก ที่ไม่ได้เข้าระบบการศึกษาเป็นล้านๆคน เพราะพ่อแม่ไม่มีเงิน ให้ลูกไปเรียนหนังสือ ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้านี่ก็จะเปิดเทอมแล้วหาเงินกันเป็นเกลียวไม่มีงานทำจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อหนังสือ นี่คือความทุกข์ของคน ที่เขาไม่มีเงินเดือนกินตกงานกันทั้งบ้าน การกินอยู่เวลานี้ ลำบากยากเข็น ความยุติธรรมเวลานี้ ไม่ต้องพูดถึง ที่เขาบอกคนรวยไม่ต้องติดคุกไง คนจนก็ยัดเข้าคุกไป ส่วนคนรวยนี่ไปขังกับบ้านได้ไปนอนวัดได้นอนโรงเรียนได้ นะเขาออกระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์อย่างที่ผมเล่าไว้ในรายการรวมหัวทีวี คือมาตรฐานค่าครองชีพเนี่ยไม่ใช่วัดกันที่รายได้อย่างเดียวนะครับ เขาวัดกันอย่างที่ผมบอก ฉะนั้นวันนี้ถ้ากู้มาอีก500,000 ล้านเนี่ย วันนี้นะครับ 70% ของ GDP เนี่ย มันชนเพดานแล้ว ถ้าขยายไป 80% เนี่ยก็เป็นรัฐล้มเหลวแน่นอน จะเป็นเวเนซุเอลา2ผมบอกให้ฟัง มันเลยเพดานไปแล้วครับหนี้สาธารณะมันท่วมท้นไปแล้ว ท่วมท้นไปแล้ว แล้วจะอยู่กันอย่างไร พี่น้องขายของไม่ได้ ค้าขายล้มเหลวหมด การท่องเที่ยวเหลวเป๋ว กลุ่มคนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยนี่จีนสีขาวนะ เวลานี้เขาไม่มาเมืองไทย เขากลัวถูกอุ้มตัวไป เพราะเมืองไทยวันนี้มันเต็มไปด้วยเจ้าพ่อเจ้าแม่มือปืน นะแก๊งสแกมเมอร์ นะหากิน อย่างชนิดที่เรียกว่า เป็นจีนสีเทาเข้ามาเยอะ นะมาเปิดโรงงานเถื่อนในระยองเปิดโรงงานเถื่อนในปราจีนบุรีเปิดโรงงานเถื่อนในฉะเชิงเทรา ได้รับการต้อนรับได้รับการอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่รัฐ ตั้งแต่ระดับผู้ว่าลงมา บางจังหวัดตั้งไปที่ปรึกษาเลย แต่พี่น้องที่อยู่นอกเขต EEC เนี่ย ไม่ต้องขออนุญาต บอกนายกอบต.เต็มไปด้วยโรงงานที่มีกลิ่นเหม็นเพราะมันเป็นโรงงานสารเคมี พี่น้องย่อมรู้แก่ใจดีแต่ไม่มีปากเสียงไม่รู้จะไปร้องแรกแหกกระเชอกับใคร ผมเนี่ยเต็มสองรูหูนะ ที่คนร้องมา ผมก็ไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปทำอะไร นะมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือมานั่งพูดอย่างนี้ หน้าที่ของผมที่เป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย ก็ยังไม่มีสสเป็นพรรคตั้งใหม่ นะก็หวังว่าถ้ามันมีโอกาสวันนั้น ถ้าพี่น้องทั้งหลายให้การสนับสนุน แน่นอนครับ เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้ รัฐบาลนี้ปล่อย ให้คนต่างด้าวเท้าต่างแดนเข้ามาใหญ่ในเมืองไทย ถึงขนาดแจกสัญชาติ 500,000 ราย 500,000 คนไปแล้ว และยังจะมีแจกฟรีอีก เมียนมามาอยู่เมืองไทยไม่ใช่แค่8 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้านมันเป็น10 ล้านนะ คนจีนเข้ามาเนี่ย ตอนหลังเนี่ยที่ระยองปลวกแดงวังจันทร์ นะและก็ที่ ถนนสาย304จากกระบินบุรี ที่จะออกไปเขาใหญ่ออกไป ภาคอีสานเนี่ย โรงงานต่างๆเต็มไปด้วยคนจีนที่เป็นกรรมกรขนมาจากเมืองจีน ไม่ได้มาวีซ่า การทำงานคือเรียกว่า work permit มาวีซ่าท่องเที่ยว ไอ้เจ้าของมาคนจีนก็ไล่คนไทยออก ให้มันกลับบ้านไปไล่พม่าออกแล้วเอาคนจีนเขามันมาทำ ถามว่า กรรมกรจีนเนี่ย ราคาแพงกว่ากรรมกรไทย กรรมกรจีนราคาแพงกว่ากรรมกรพม่า แต่คนจีนเขาช่วยกันครับ เงินที่พวกนี้มันได้มันก็กลับประเทศจีนหมด ไม่ได้ไว้ที่นี่ใช้สแกนมือถือปั้ง นะเงินเดือนเท่าไหร่เอามือถือมาสแกน เขาเปิดบัญชีอยู่ที่เมืองจีนสแกนปั้งเงินก็ออกไปนู่นหมด แล้วเราได้อะไร ไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรสนใจ รอรับแบมือขอตังค์อย่างเดียวที่จะเอาไปแบ่งกัน เอาไปแบ่งกันระดับสูงถึงระดับล่างเลย นะ ระดับอุตสาหกรรมจังหวัด นะระดับหัวโจกระดับผู้ว่ายันอุตสาหกรรมจังหวัดยันนายกอบต.แล้วบ้านเมืองเราจะอยู่อย่างนี้ได้ยังไงนี่เป็นคำถาม ที่ผมถามพี่น้องทั้งหลายในวันสุดสัปดาห์ ที่จะหยุดกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ วันนี้วันศุกร์ครับตรงกับวันที่9พฤษภาคม2567และดูท่าทีของแพทยสภาวันนี้แล้วเนี่ย ก็ตามดูกันครับ ว่าผลจากการประชุมวันนี้ ที่มันออกมาอย่างเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วคืนนี้ ผมจะไขความให้ฟัง ว่าณวันนี้ทักษิณชินวัตร อยู่ที่ไหนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ และเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะณวันนี้ยังไม่มีใครเห็นตัวทักษิณชินวัตรเลย นะ ท่านติดตามเมื่อคืนคงเห็นนะ ท่านติดตามเมื่อวานซืน รวมหัวทีวี นะซึ่งมีคนเข้าฟังเยอะแยะตั้งแต่2 ทุ่มไปยันเช้าก็ ไม่น่าเชื่อ 234,000 คน นะ 200,000 กว่าคนที่ดูกันตอนคืน นะ 8-9 ชั่วโมงและกลางวันอีก แล้วก็ทำให้คนเข้ามาดูข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าๆนี่ ก็เพิ่มยอดคนเข้ามาดูอีก มากมาย นะ ผมกำลังทำความจริงให้ปรากฏครับ ติดตามกันต่อไปวันจันทร์นะ ข่าวทะลุไมค์จะมีจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันจันทร์ก็ว่ากันใหม่เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ แล้วมีเวลาว่างหน้าจอจดไว้เพื่อสุขภาพของเราและครอบครัว สั่งซื้อเบต้ากลูแคน ซึ่งมันมีประโยชน์ยังไงได้รับการรับรองจากมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินได้ยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก แต่ บุญรวีเอาไอสารเบต้ากลูแคนมาใส่กระปุก ชื่อว่าเบต้าวัน 11 ปีแล้วครับตอนนี้โปรโมชั่นโปรยังเหมือนเดิม4 ขวดแถมฟรี1 ขวด เพื่อสุขภาพของท่านและครอบครัว พอมีตังก็ซื้อกัน นะครับ11 ปีที่เราอยู่ได้เพราะคุณภาพของเบต้าวัน สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ10 ปี ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์